ด้านข้าง มือไม่ลงเลยเนาะ ปิดจมูกไว้ปิดปากไว้
อ่ะทั้งสองข้างเลยไหมคะเนี่ย
อืม
อ๋อทีจมูกขี้อายเนาะแต่ทีจู่ๆนะโผล่เลยเนาะ
เนี่ย อืม โผล่เลยค่ะ
<laughs> ไม่ปิดเลยอ่ะ
ไม่ปิดเลย
ให้เราลุ้นหน่อยก็ไม่ได้
ไม่เป็นความลับเลยลูก
อืม
เนี่ย ชัดขนาดไหน ไม่ต้องชี้ก็ได้เนอะหมอว่าเนี่ย
<laughs> อ๋อ ตอนนี้ชั่วโมง 420 กรัมนะคะ 21 วีค 1 วัน
อืม
โครงกระดูกแข็งแรงสมองเติบโตพัฒนาตามพัฒนาการ
แข็งแรง อืม พวกกระบังลมอวัยวะภายในก็ดูดีอันนี้แขน
อืม สรุปว่าน้อง Jamong ก็จะเป็นผู้ชาย โอเคได้เพื่อนกันแล้วลูก